สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาดูนาข้าวเนาะ วันนี้ก็มาดูนาข้าว ที่หว่านที่หลังเนาะ น้ำท่วมเพื่อนหว่านไม่ได้ตรงนี้ลึกมากก็เลย หว่านได้ที่หลัง แต่ก็ต้องตั้งเครื่องสูบไว้เนาะ เครื่องสูบน้ำจะอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนมองไปเห็น ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ตลอด เพราะว่าถ้าน้ำมาก็ต้อง สูบออกตลอดเนาะไม่งั้นก็ข้าวไม่งอกอันนี้ข้าวเริ่มงอกแล้วแต่ว่านกพิราบเยอะมากเลย ลงมากินข้าวเนาะ ยังมีเม็ดข้าวที่ยังไม่งอกเหลืออยู่บ้าง นกก็ลงมาเต็มเลยบินผ่านไปผ่านมาเห็นเรามาก็บินออกไป พอเราเดินออกเขาก็ลงมาคืนเนาะ เขาก็ยังบิน อ้อมๆอยู่เนาะรอบๆอยู่ ข้าวกำลังเริ่มงอกเพื่อนแต่กลัวฝนตกลงมาอีกเนาะ ตรงนี้จะลึกกว่าคนอื่นเนาะคนอื่นยาวหมดแล้วเพื่อนแปลงอื่น ยาวหมดเลย เพราะว่าคนอื่นที่จะสูงกว่าเนาะ ก็ไม่มีน้ำขังเขาก็เลยงอกก่อน ที่นาตรงนี้อยู่ลึกกว่าถนนเพื่อนลึกเข้ามาจากถนนเนาะ ต้องเดินตามคันนามาเรื่อยๆ เดินมาเกือบกิโลหนึ่งเพื่อนกว่าจะถึงนี่ กว่าจะถึงทุ่งนา ก่อนถึงทุ่งนาก็ผ่านนาคนอื่นมา หลายเจ้าของเนาะกว่าจะถึงนาเรา ก็ยังมีน้ำขังอยู่บ้างเนาะตรงกลางๆแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ ให้ได้งอกบ้างก็ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่งอกเลยเดี๋ยว ตรงที่สูงๆตรงที่มีพื้นดินสูงๆก็ เวลาต้นข้าวยาวมานิดหนึ่งก็ถอนเอาไป ดำตรงที่ไม่งอกเนาะ บรรยากาศช่วงเช้าเพื่อน วันนี้ก็มาดูทุ่งนาแล้วก็ดูต้นไม้รอบสระน้ำ ตรงนี้เคยเป็นทางเกวียนมาก่อนเพื่อนทางกว้างมากสมัยก่อน ทุกวันนี้ก็มีการขยับไปขยับมาของเจ้าของนา ทำให้ทางเล็กลงเพื่อน ฝูงวัวฝูงควายสามารถเดินกินหญ้าตามทางเกวียนนี้ได้ช่วงหน้าฝน นี่ตรงนี้เนาะ ทุกวันนี้ก็แคบลงนิดนึง ก็คนทุกวันนี้ไม่ค่อยได้มีเกวียนขับแล้วเพื่อนก็เลย ทางก็เลยแคบลงที่นาก็ขยาย เข้ามาทางก็เลยแคบลงแต่ยังมีหญ้าขึ้นเยอะมากเพื่อนหญ้าธรรมชาติเนาะ นี่สามารถนำวัวมาเลี้ยงนำควายมาเลี้ยงได้ช่วงหน้าฝนนี่ เดินตามทางนี่แหละเพื่อนทางเกวียนแต่ทุกวันนี้ก็เป็นทางให้น้ำไหลปกติ ทางเกวียนเนาะ แต่บางพื้นที่ น่าจะกลายเป็นที่นาหมดแล้วเนาะ ทางสาธารณะทางเกวียนทุกวันนี้กลายเป็นที่นาแล้วบางที อันนี้ก็เริ่มขยับ แต่เราไม่ได้ขยับอีกฝั่งหนึ่งเขาขยับมา ทางเกวียนก็เริ่มจะหมดเพื่อน บรรยากาศดั้งเดิมเริ่มจะหายไป แต่ก่อนขับรถเข้ามาได้นะตรงนี้ เป็นทางช่วงหน้าแล้งขับมาได้ทุกวันนี้ขับไม่ได้เพื่อนแคบมาก อย่างเพื่อนมองไปก็จะเห็นเครื่องสูบน้ำเนาะตั้งอยู่ ตรงมุมนาตรงที่ลึกๆก็จะมีน้ำขังอยู่ แต่เป็นส่วนน้อยขอให้ ตรงที่ น้ำแห้งก็ให้งอกมาก็พอแล้วเพื่อน ถ้าไม่ได้สูบออกน้ำจะเต็มคันนาเพราะตรงนี้ลึกมาก ลึกกว่าแปลงคนอื่น เดี๋ยวเราขึ้นไปบนสระน้ำเพื่อน บนสระเนาะขอบสระมีต้นไม้ต้นยูคาเลย เราจะไปถางตรงไหนที่รกๆออกก่อน เขารกเกินไปไม่ได้มานานแล้วเพื่อน ตรงที่งอกได้ก็จะยาวแบบนี้แหละเนาะนี่ ตรงที่งอกได้แล้วก็จะยาวแบบนี้ มีที่ไม่งอกว่างๆอยู่เยอะเลยเพื่อนปีนี้ก็หว่านไม่ทันน้ำมาก่อน เดี๋ยวเราจะเดินตามคันนาขึ้นไปบนสระขอบสระเนาะเพื่อไปดูต้นไม้ของเราไม่ได้ดูนานแล้ว ถางต้นที่มันรกๆเล็กๆออกให้ดูโล่งๆนิดนึง ส่วนมากเป็นต้นยูคา กับต้นสะแบงเนาะ ส่วนมากเป็นต้นสะแบงกับต้นยูคาสะแบงจะเยอะมาก เราเก็บไว้เพื่อนไม่ถางออกไม่ตัดออกเนาะ ก็จะรกนิดหนึ่งเพื่อน อันนี้เราปลูกไม้ยูคาผสมกับต้นสะแบงใหญ่ๆแล้วจะสูงเร็ว ไม้ยืนต้นก็จะสูงเร็ว แต่ว่าต้นยูคาก็ตัดทุกปีเนาะ มันจะหนาเกินไปเพื่อนเราก็เอาออกต้นเล็กๆออกบ้าง เคยปลูกทุเรียนอยู่ข้างในนี้แต่ว่าตายหมดแล้วไม่ได้มาดู เสียดายเหมือนกันเนาะต้นกล้วยก็ปลูกเยอะแต่ว่าหายหมดแล้ว เหลือแต่ต้นยูคาเนาะ นี่เหลือแต่ต้นยูคารกมากเลยเพื่อนเดี๋ยวเราถางไอ้ต้นที่เล็กๆออกให้เหลือแต่ต้นใหญ่ๆ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่โตเนาะ รกเกินไปเพื่อน บรรยากาศ รอบสระน้ำเพื่อนนี่ ขอบสระเนาะปลูกต้นไม้ ฝั่งนู้นก็เป็นไม้สะแบงเยอะมากเลย ต้นสะแบงเยอะ แต่ก่อนเคยทำเถียงนาเนาะทำกระท่อมอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนใต้ร่มไม้บนขอบสระเนาะ มีห้องน้ำด้วยทำห้องน้ำเล็กๆเนาะฝั่งนู้น แต่เจ้าของไม่ได้มานานแล้วพังหมดแล้ว ขอบสระนี่จะมีเห็ดขึ้น มีเห็ดทุกชนิดเลยเพื่อน เห็ดเผาะก็มีเนาะขึ้นทุกปีเวลาหน้าฝน เห็ดผึ้งก็ขึ้นเยอะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยฝนถึงฤดูฝนจริงๆเนาะประมาณเดือนกันยานี่น่าจะมีเห็ดงอกเยอะอยู่ เพราะว่ามีใบไม้ ร่วงมาก็เป็นความชื้นช่วงหน้าฝน เดี๋ยวเราขออนุญาตถาง ขออนุญาตถางต้น ถางกิ่งยูคาให้มันบางๆลงนิดนึง พวกใบที่มันเกะกะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว ทำงานก่อนเดินเพื่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มารับชมเนาะ น้ำเต็มขอบสระเลย น้ำเต็มสระเลยเนาะจนล้น